ดอกไม้ต้นไม้เปลี่ยนสี ไปดูใบไม้ร่วงที่RINGSTEDจ้ะ ว่าสั่ง ปีจ้ะ สีสวยมากเลย เปลี่ยนสี ใบไม้ เปลี่ยนสีอ่ะ พามาชม บรรยากาศวิว ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ นี้ที่ANTVORSKOVนะคะ เห็นไหมคะ ANTVORSKOV นะคะ มี เมืองเก่าด้วย ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ บรรยากาศ ฤดู ใบไม้ร่วงมาแล้วนะคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีค่ะ ประวัติที่นี่นะคะ อันนี้ANTVORSKOVนะคะที่ของแอนโยแฮน โอเดอร์เป็น อัศวินสมัยนู้นนะคะ นานมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ข้างนอกนะคะ เข้าได้ทุกที่นะคะ เป็น ชื่อเยวุไปอ่านเป็นโยแฮนนะคะ ของไอ้อัศวินค่ะ สมัยนั้น แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขียนพศไว้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาเป็นนักรบอัศวินนะ ที่ชนะ อันนี้ข้างใน ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีงามมากเลยค่ะ โอ้ มีนี่อยู่นี่นะคะ สัญลักษณ์ของ คิงนะคะ 1910ชมกันได้นะคะ ที่สเลเซอร์ค่ะ ชมกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีล้อมรอบ คลาสสิกมากเลย อันนี้เขาเขียนป้ายติดนะ เขาจะทำ ANTVORSKOV เป็นวัดนะ แล้วก็เขาเคยเป็นวัดกับเป็น พระราชวังค่ะ Her er det den restaurant, ikke?
Nej, det bliver restaureret. Det betyder, at det bliver sat i stand.
เนาะ ขอโทษค่ะ อย่าอูอ่านผิดนะคะ เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงค่ะ จะทำให้ดีค่ะ กำหนดจะเสร็จ 2023 นะคะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงค่ะ ซ่อมแซมนะคะ อันนั้นห้ามเข้านะคะ เดี๋ยวก็คงเข้าไปไม่ได้นะ อยู่ติดกับข้างทางเลยนะคะ จะมาเที่ยวกันก็มาได้นะคะ แต่ก็ไม่ เป็นเขาโครงเดิมคงไม่เหลือแล้วมีป่าสำหรับเดิน เที่ยวด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ ข้างบนนู่นขึ้นไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอุกังเพียพามาชม ANTVORSKOV ค่ะ เพียจะบอกนะคะ Hvad sagde du, skat?
Vi er ved en gammel middelalderborg nede ved Slagelse, ved ANTVORSKOV, hedder det.
Ja.
Og jeg kan ikke lige huske historien på det, men det er helt tilbage fra vikingetiden af og sådan noget.
Med Liber.
Ja.
Læber. Ikke? Ja.
Det er ikke vikingetiden, men det er fra den gang, hvor danerne tog rundt og hærgede og plyndrede rundt omkring.
Ja.
Så
โควิดกินเถอะ
den er gammel.
ค่ะ เก่ามากเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนนี้ มาชมได้ค่ะ อยู่ติดถนนเลยค่ะ ที่สเลเซอร์ค่ะ กำลัง ปรับปรุงซ่อมแซมด้วยนะคะ แต่จะเสร็จ ภายใน 2023 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายอูมั่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอูกับเพียมั่งนะคะ
Hvad?
ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บรรยากาศที่ ซูโล สุค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ